เราจะมาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของเราครับวันนี้เป็นคิวของคุณยุทธนาบุญอ้อมครับคุณเต้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ คือผมเนี่ยทำงานในแวดวงครีเอทีฟมาตั้งนานนะครับทำงานวิทยุต้องเขียนสปอตวิทยุ
ครับ อืม
ทำให้ผมนึกถึงคำคำหนึ่งนะฮะที่มักจะได้ยินในแวดวงศิลปะคือคำว่า
ครับ ครับ
less is more
อ่า
ซึ่งก็คือการที่บางอย่างทำแต่น้อยแต่กลับได้มาก
อ่า
นะครับจากประสบการณ์การทำงานทำให้ผมได้ยินนิทานเรื่องหนึ่ง ซึ่งมันค่อนข้างสอนเราในการทำงานว่าบางครั้งทำแต่น้อยเนี่ยจะได้มากกว่าทำเยอะๆอีกด้วยซ้ำไป
คือผมมองว่านี่เป็นกลไกที่ใครๆก็อยากได้นะ
จริงจริง
แต่บางทีเราหากลไกนี้ยากเหลือเกินใครๆก็อยากได้ว่าทำนิดเดียวแต่ผลงานมันช่างยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย
เพราะ ใช่ครับใช่ครับ
มัน ยากจังเลยอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วมันไม่จะว่าไม่ยากก็ไม่เชิงแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเราต้องมองไปตรงจุดไหนมันอาจจะง่ายขึ้นครับ
ฮะ อ่า
คือผมยกตัวอย่างเวลาเราทำสปอตวิทยุนะฮะผมเชื่อว่าทุกท่านคงเปิดวิทยุและเคยได้ยินสปอตโฆษณา
ต้องเคยได้ยินอ่าฮะ ครับ
สปอตโฆษณาบางตัวเนี่ยก็จะมีเสียงผู้ประกาศนะฮะก็เล่าเรื่องโฆษณาสินค้าไป
อืม
มีเพลงประกอบนะฮะเพลงตื่นเต้นเพลงเศร้าอะไรก็ว่ากันไปตามเนื้อหา
อืม
แล้วก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่า sound effect เช่นเสียงฟ้าผ่าเสียงรถวิ่งเสียงระเบิด
อ่า อ่า
ตามเนื้อหาของเรื่องนะฮะ
อ่า
ซึ่งหลายครั้งเวลาที่เราเขียนสปอตวิทยุเนี่ยความที่เรารู้สึกว่ามันต้องมีเช่นเมื่อมีเสียงพูดแล้วมันต้องมีเสียงเพลงประกอบ
ครับ
แล้วมันต้องมี sound effect ด้วยมันจึงจะครบครัน
เออ เออ
แต่ในความเป็นจริงหลายครั้งเราลืมไปว่าบางอย่างมันไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าเวลาเราทำสปอตวิทยุเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือให้ผู้ฟังฟังแล้วรู้เรื่องว่าเรากำลังขายอะไร
อ่าฮะ
ถ้าสมมุติว่าฟังแล้วรู้เรื่องเข้าใจรู้สึกอยากไปซื้อสิ่งนั้นโดยไม่จำเป็นต้องมีเพลงประกอบโดยไม่จำเป็นต้องมี sound effect เนี่ย ก็ไม่ต้องมีเพราะหลายครั้ง sound effect มันไปดังกลบเสียงผู้ประกาศ
อ๋อจุดที่ควรจะได้รับ
ก็เลยไม่ได้ยินหรือบางครั้งโอ้เพลงประกอบมันเพราะมากนะโอ้โหเลือกแทบตายเลยนะฮะค้น
เออ อืม
library หาเพลงประกอบที่ดีที่สุดแล้วมันเพราะมากจนคนเลยฟังเพลงประกอบซะเพลินก็เลยไม่ได้ยินไอ้เนื้อหาที่ผู้ประกาศจำเป็นต้องเล่าให้ฟัง
ลืมสิ่งที่จะสื่อสารไป
ครับ
อ่า
ซึ่งถ้าเราศึกษาเรื่องงานโฆษณาดูผลรางวัลพวก Bad Award Tag Award เนี่ยนะฮะสปอตวิทยุที่ได้รางวัล ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่ได้เลยนะครับมีเพลงประกอบหรือ Sound Effect น้อยมาก
อ
เพราะว่าสปอืตวิทยุที่รางวัลคือฟังแล้วเข้าใจรู้สึกอยากไปซื้อของนั้นนะครับ
ม อืม
มันก็เลยมีนิทานที่เขาเรียกกันว่านิทานครีเอทีฟเป็นนิทานที่ครีเอทีฟรุ่นพี่จะเล่าต่อๆกันมาให้ครีเอทีฟรุ่นน้องฟังว่า
ครับ
วิธีคิดงานแบบน้อยแต่ได้มากนั้นมันคืออย่างไรนะครับ
อ่าฮะ
นิทานเรื่องนี้มันเริ่มต้นว่ามี ตำนานเกี่ยวกับช่างแกะสลักไม้คนหนึ่งนะครับ
ครับ
แกะสลักช้างได้เก่งมาก
อืม
ไม่ว่าใครก็ตามที่เห็นงานแกะสลักช้างของช่างคนนี้ก็ต่างทึ่งเพราะว่ามันดูเหมือนช้างมาก มัน
เหมือนมันมีชีวิตจริง
เหมือนช้างเลยครับวางอยู่ก็นี่มันช้างหรือเปล่าแต่ว่าพอเข้าไปดูใกล้ๆไปสัมผัสดูจึงรู้ว่าเฮ้ยมันคือการแกะสลักไม้นะครับ
อ่า ครับ
ก็เลยมีคนดั้นด้นไปหาตาคนที่แกะสลักคนนี้
อืม
ช่างแกะสลักนี้ว่าอยากรู้เทคนิคอยากไปให้เขาสอนหน่อยว่าแกะสลักไม้อย่างไรจึงทำให้เหมือนช้างได้ขนาดนั้นนะครับ
ครับ
เขาก็ดั้นด้นไปจนไปอยู่ ในป่านะครับมีกระท่อมเล็กๆอยู่ไปเจอช่างแกะสลักคนนี้
อืม
นั่งในกระท่อมก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับก็มีตามประษาของที่ทำงานของช่างแกะสลักก็มีไม้เยอะแยะมีอุปกรณ์การแกะสลักแล้วก็มี คุณลุงคนนี้นั่งก้มหน้าก้มตากำลังตอกแกะสลักไม้อยู่นะครับ
อืม
ก็เข้าไปถาม ว่าคุณลุงครับผมเนี่ยอยากทราบจริงๆว่าคุณลุงมีวิธีการแกะสลักช้างอย่างไรจึงทำให้มันดูเป็นช้างได้ขนาดนี้มันเหมือนช้างได้ขนาดนี้ คุณลุงเขาก็ วางเครื่องมือหันหน้ามาพูดบอกว่า
เออผมอยากรู้เหมือนกัน ยังไง
<laughs> มันก็ไม่มีอะไรยากนะ พอหนุ่ม ก่อนอื่นก็ต้องไปหาไม้ที่ดี
อ่า
เมื่อได้ไม้ที่ดีมาแล้ว ก็เพียงแค่แกะสิ่งที่ไม่ใช่ช้างออกไป
อ้าวลุง <laughs> อ่ะแต่อย่างนี้มันก็เป็นความจริงแต่ว่า เออก็จริงอ่ะ
มันก็จริงอะฮะคือหลายครั้งคือคำว่าได้ไม้ที่ดีแล้วก็แกะสิ่งที่ไม่ใช่ช้างออกไปเมื่อเราแกะสิ่งที่ไม่ใช่ช้างออกไปมันก็จะเหลือช้างไงฮะ
ก็เหลือช้าง
ซึ่งถ้าเราเทียบย้อนกลับไปตอนที่เราทำสปอตวิทยุเมื่อกี้นี้
ฮะฮะ
สมมุติว่าผมทำสปอตโฆษณารายการเจาะใจอยากจะบอกว่าเจาะใจสัปดาห์หน้าพบกับคุณยุทธนาบุญอ้อมนะฮะคือเนื้อหามันก็คงต้องเล่าว่าแล้วคุณยุทธนาบุญอ้อมน่าสนใจอย่างไรมันมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง
ฮะ อ่าฮะ อ่า
เมื่อเราเขียนสคริปต์เสร็จอ่านสปอตไปได้เนื้อความที่ต้องการลองใส่เพลงประกอบเข้าไปดูใส่ sound effect คุณยุทธนาบุญอ้อมเป็นเจ้าพ่อเด็กแนวท่านนั้นแท้แล้วก็ว่ากันไป
อ่าฮะ
แต่ก่อนที่เราจะส่งสปอตชิ้นนี้ไปออกอากาศ เราลองฟังดูก่อนไหมว่าเอ๊ะถ้าตัด sound effect ออกไปเนี่ย มันยังได้เนื้อความว่าคุณยุทธนาบุญอ้อมมัน
เป็นอย่างนู้นอย่างนี้
ยังฟังรู้เรื่องอยู่ไหมถ้ามันยังฟังรู้เรื่องอยู่แปลว่าไม่ต้องมี sound effect ก็ได้ ลองตัดเพลงประกอบออกไปดูซิ ยังฟังรู้เรื่องอยู่ไหมมันเพลงประกอบมันช่วยเสริมให้มันน่าสนใจมากขึ้นไหมถ้ามันช่วยเสริมมันก็เหมือนกับเพลงประกอบอาจจะเป็นงวงช้างถ้าคุณตัดงวงช้างออกไปมันก็ไม่ใช่ช้างไง
อ๋อ
แต่ถ้าเพลงประกอบมันเยอะไปเช่น
อ่า
พอทำไปทำมามันเริ่มไม่ใช่งวงแล้วมันกลายเป็น3งวงซึ่งช้างมันไม่ได้มี3งวง
ฮะ
เราก็จำเป็นต้องให้เหลือแค่งวงเดียวก็ตัดออกให้มันพอดีพอดีนะฮะ
อ่า
ก็จะได้ spot ที่ดี spot ที่เป็นช้างนะฮะคือสิ่งสำคัญมันคือเราต้องรู้ก่อนว่าช้างคืออะไรช้างที่เราต้องการคืออะไร
เป็นยังไง
ถ้าเราไม่รู้ว่าช้างหน้าตาเป็นอย่างไรมีงวงกี่อันมีงากี่อันเราก็จะไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่ไม่ใช่ช้างนั้นคืออะไร เช่นสมมติโต๊ะเก้าอี้ที่เรานั่งกันอยู่อย่างนี้นะครับหน้าที่ของมันก็คือเราต้องมีเก้าอี้ให้นั่งกัน
อืม
ถามว่าไม่มีโต๊ะตัวนี้ได้ไหม จริงๆไม่มีโต๊ะตัวนี้
ได้ถ้าไม่ได้วางอันนี้
ใช่แต่ถ้าไม่มีโต๊ะตัวนี้มันก็ไม่มีที่วางแก้วน้ำแปลว่าอันนี้อาจจะเป็นงวงก็ได้ถ้าตัดออกไป
เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ต้องตัด
มันก็จะไม่ใช่ช้าง วิธีคิดมันก็คือแบบนี้
แปลว่าทุกงานในโลกไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามแต่
ครับ
ลองหาว่าเนื้องานจริงๆเนี่ย
ช้าง
โดยไม่นับว่าคนอื่นเขาทำมาเขาต้องมีไอ้นั่นเขาต้องมีไอ้นี่
ครับ
มองไปที่เนื้องานจริงๆว่ามันคืออะไรกันแน่ก่อนแล้วเรากำลังทำให้มันเยอะเกินไปหรือเปล่า
ใช่ครับ ทำให้ผมนึกถึงคำของจาพนมครับที่เขาตามหา
สร้างข้อยุใสเนี่ยเหรอ
ใช่ครับช้างกูอยู่ไหนเนี่ยแหละครับคุณต้องรู้ก่อนว่าช้างของคุณคืออะไร
อ่า
เมื่อคุณรู้ว่าช้างคุณคืออะไรคุณก็จะได้รู้ว่าคุณต้องตัดสิ่งเราไปบ้างในงานที่คุณกำลังทำอยู่ในสิ่งที่หรือปัญหาที่คุณต้องแก้อยู่แล้วคุณก็จะพบวิธีการแก้ที่ บางทีง่ายกว่าที่คุณคิดอีกด้วยซ้ำไป
เออ
มีตัวอย่างอีกข้อหนึ่งครับผมเพิ่งเดินทางกลับจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งประเทศญี่ปุ่นนี่ก็
น่าสนใจ ฮะ ครับ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความเป็นเจ้าความคิดของเขาเขาเป็นนักคิดเขาชอบคิดประดิษฐ์ประดอยอะไรมากมาย
อืม อืม
หลายครั้งก็เป็นวิธีคิดที่ ล้ำใช้วิทยาการสมัยใหม่มากมายหลายครั้งก็เป็นวิธีการที่ง่ายๆมากอย่างผมไปเจอส้วมประหยัดน้ำของเขาวิธีคิดของเขาง่ายมากครับเขาไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรพิสดารเลยในเมื่อเขารู้อยู่แล้วว่าข้อแรกเมื่อคนปัสสาวะเสร็จ
ต้องล้างมือ
ต้องล้างมือและต้องล้างส้วม
อ่า
ทำไมไม่ใช้น้ำชุดเดียวกันน้ำชุดเดียวกันกับที่คุณจะล้างมือเนี่ยก็ให้มันล้างส้วมไปด้วยสิ
อ่า
วิธีคิดเขาก็คือว่า แทนที่เขาจะมีอ่างล้างมือเขาทำอ่างล้างมือไว้บนไอ้แท้งที่เก็บน้ำข้างหลังชักโครก
อ๋อผมเคยเจอแล้วเออ
คือสมมติปกติแท่นมันก็จะแบนๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะเขาก็แค่ทำไอ้ตัวชิ้นข้างบนเนี่ยให้เว้าไปเป็นอ่างล้างมือแล้วแทนที่ไอ้ท่อน้ำที่มันจะต้องต่อเข้ามาเติมไอ้แท้งเนี่ยแทนที่สุกปกติมันจะอยู่ข้างในเราจะไม่รู้ว่าน้ำมันวิ่งเข้ามาแล้วนะฮะ
ฮะ เว้าลงไปอ่ะ ครับ
เขาก็ทำเป็นท่อออกมาเหมือนท่อที่
เหมือนก๊อกน้ำ
เหมือนก๊อกน้ำใช่ครับพอเรากดชักโครกปั๊บแทนที่น้ำมันจะวิ่งจากข้างล่างมันวิ่งจากไอ้ก๊อกน้ำเนี่ยลงไปที่อ่างล้างซึ่งก็มีช่องท่อระบายเพื่อที่จะไหลต่อลงไปในแท้งอยู่ดี
อืมอืม
สิ่งที่เราต้องทำก็เพียงแค่
เอามือแหย่
เอามือแหย่เข้าไปแล้วก็ล้างมือ
แล้วน้ำที่ล้างมือก็ไปเติมในแทง
มันก็ไปเติมในแท้ง
อ่า
ซึ่งในที่สุดแล้วไอ้น้ำชุดนี้มันก็ไม่ได้สกปรกเพราะว่ามันไม่ใช่น้ำที่ใช้แล้วมันก็คือน้ำจากที่เดียวกันกับที่เราเปิดที่ก๊อก
ใช่
ดังนั้นประหยัดน้ำแทนที่เราต้องไปเปิดที่ก๊อกด้วย เราก็เปิดที่นี่ได้เลยเราล้างที่นี่เด้อ
โอ้โหประหยัดหลายต่อนะประหยัดที่วางอ่างด้วย
ใช่เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขามีปัญหาเรื่องพื้นที่พื้นที่เขาน้อยทุกอย่างมันจะต้องจำกัดพื้นที่หมด
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ
จบครับ
ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนี่คือ less is more ของจริง
เพราะเขารู้ว่าช้างเขาคืออะไรช้างเขาคือเมื่อคนเข้าห้องน้ำต้องใช้น้ำให้น้อยที่สุด
คำถามทำไมมันไม่มีขายในไทยอ่ะ คุณเคยเจอไหม
ผม ไม่เคยเจอครับผมเคยเจอแต่ในญี่ปุ่นครับพี่ก็เคยเจอใช่ไหมครับ
ผมเคยเจอที่ญี่ปุ่น ใช่
เฮ้ยมันง่ายมากเลยอะ
เออ
เวลาเรานึกถึงส้วมญี่ปุ่นหลายคนจะไปนึกถึงไอ้ส้วมมีที่ฉีดไม่ละให้แต่ความจริงแล้วไอ้วิธีง่ายๆแบบนี้เขาก็มีอยู่
ไฮเทค
นั่นก็คือตัวอย่าง
โอเค เห็นด้วยเห็นด้วยอย่างยิ่งแล้วก็จะย้อนกลับไปดูในชีวิตตัวเองว่าเฮ้ยเราทำอะไรเยอะไปหรือเปล่าเราตอบโจทย์ตรงตามนั้น
ครับ ครับ
ช้างของเราอยู่ไหนต้องหาให้เจอ
ใช่ครับต้องหาให้เจอครับ
ก่อนจากผมมีอีกเรื่องหนึ่งไม่รู้จะตรงกับแนวคิดของที่คุณเต้นมานำเสนอหรือเปล่า
ครับพี่ ครับ
มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนานมาแล้วตอนตั้งแต่ผมเด็กๆเขาบอกว่าสมัยก่อนก่อนสหรัฐอเมริกาจะเริ่มทำจรวดไปดวงจันทร์ได้เขาจะต้องส่งจรวดขึ้นไปอยู่นอกบรรยากาศแรงดึงดูดของโลกให้ได้ก่อน
ครับ ครับ อ่า ครับ
นักบินอวกาศที่ขึ้นไปบนนั้นเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องมีการเขียนบันทึกหรือคำนวณอะไรต่างๆ
อ่า
ต้องใช้ปากกาเขาก็มานั่งนึกว่าปากกาที่เราใช้อยู่ลูกลื่น
ต้องใช้ปากกา ครับ
มันเขียนได้ หมึกมันไหลออกมาเพราะมันมีแรงโน้มถ่วง
ฮะ คือมันต้องไหลจากข้างบนลงข้างล่าง
ไม่เชื่อเราลองเอาปากกาเขียนอย่างนี้ ไม่นานมันจะหยุดไหล
อ่า
มันจะเขียนไม่ได้
เพราะแรงดึงดูดของโลกมัน
มันดึงลง
ครับ
นักวิทยาศาสตร์ได้ที่ได้รับมอบหมายมาก็มานั่งคิดเราต้องสร้างแรงดันในปากกาเราจะส่งความดันเข้าไปในนี้หรือเราจะใช้สปริงหรือเราจะใช้อะไรเพื่อเกิดแรงดันให้หมึกมันปล่อยออกไป
โอ้โห ครับ ครับ
คิดอยู่เป็นเดือน <laughs> ยังสร้างปากกาไม่ได้ แม่เขาก็เลยหยิบดินสอให้ อวกาศจึงใช้ดินสอตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
<laughs>
ตอบโจทย์ไหม
เป๊ะครับพี่
เหมาะเจาะลงตัวงดงามขอบคุณมากครับคุณเต้นครับขอบคุณครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันสัปดาห์นี้ไปพบกับช่วงเจาะใจสนับสนุนพลังคนสร้างสรรค์โลกกับ 50 ปีเชฟรอนประเทศไทย
เจาะใจสนับสนุนพลังคนสร้างสรรค์โลกกับ 50 ปีเชฟรอนประเทศไทย
ชื่อโครงการ Power of Human Energy หรือว่าพลังคนสร้างสรรค์โลก เป็นโครงการเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นมีโอกาสได้ส่งภาพถ่ายเข้ามาประกวด ที่สำคัญต้องเป็นภาพถ่ายที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ได้พบเห็นภาพเหล่านั้นด้วยนะครับ3 เดือนผ่านไปมีผู้ที่ส่งภาพถ่ายเข้ามาประกวดรวมทั้งสิ้น 920 ภาพถ่ายด้วยกันนะครับ ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวละครับหลังจากนั้นทางคณะกรรมการก็เลยได้ทำการลงความเห็นตรงกันนะครับ ว่าควรจะมี 15 ภาพถ่ายที่เป็นสุดยอดของภาพแรงบันดาลใจด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมกันครับว่า 15 ภาพถ่ายเหล่านั้นมีภาพไหนกันบ้างไปชมกันเลยครับ และนี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือที่สุดของภาพถ่ายในหัวข้อพลังคนสร้างสรรค์โลกนะครับสวัสดีครับพี่วรนันท์ครับ
ครับผม ดีครับ
ทำไม ภาพถ่ายภาพนี้ถึงได้เป็นที่สุดของภาพถ่ายในหัวข้อพลังคนสร้างสรรค์โลกนะครับ
รูปนี้เนี่ยเมื่อดูโดยรวมเนี่ยมันจะตอบโจทย์ของหัวข้อได้ดี เพราะว่านอกจากป่าที่กำลังชุ่มชื้นดินที่เด็กที่กำลังทำกิจกรรมที่ปลูกป่าเนี่ยโชคดีว่าดินมันยังเปียกอยู่
ครับ
มันก็เลยทำให้รูปนี้ไม่มีจุดเสียอะไรก็คือว่า
ไม่ดูแห้งแล้งไม่ดู
ใช่ครับคือกิจกรรมต่างๆมันดูดีแล้วก็รอบด้านต่างๆในจุดเสียน้อยมากนะครับ
นั่นยังเป็นสาเหตุที่ทำให้ภาพถ่ายภาพนี้ได้เป็นที่สุดของภาพถ่ายใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ
ครับ
ในปีนี้นะครับขอบคุณพี่วรนันท์มากๆนะครับ
ครับครับ ครับผมสวัสดีครับ
เวียนวุ่นวาย หัวใจยังเต้น ย้ำเตือนบางสิ่ง ให้เข้าใจ ชีวิตต้องเริ่มใหม่ ผ่านพ้นและเดินต่อไปอย่างรู้ตัว
นี่ยังไม่ใช่เพียงทั้งหมดของโครงการนะครับ เพราะหัวใจสำคัญของโครงการหนึ่งอย่างนั่นก็คือการส่งต่อแรงบันดาลใจแหละครับ มาดูกันครับว่าเรามีวิธีการในการส่งต่อแรงบันดาลใจกันยังไงไปชมกันเลยครับ และแล้วงานวันนี้ก็จบลงไปโดยที่ทุกคนต่างได้รับแรงบันดาลใจกลับไปนะครับ แต่คุณผู้ชมยังสามารถอัปโหลดภาพที่คิดว่าเข้าข่ายพลังคนสร้างสรรค์โลก แล้วแท็กมาใน Instagram ของ Power of Human Energy ก็ได้นะครับ หรือใครที่ชอบแชร์ผ่านทาง Facebook มากกว่า ก็สามารถแชร์มาได้ที่ Facebook ของนิตยสารสารคดี และก็รายการเจาะใจครับ เพื่อให้แรงบันดาลใจเหล่านี้ได้ส่งต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ
วันนี้เจาะใจหมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่พฤหัสหน้าครับราตรีสวัสดิ์ครับ